โอเคค่ะ งั้นเราสรุปเป็นชื่อนี้กันเลยนะคะ จริงๆ วันนี้หมดแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงเอาไว้นัดในไลน์กลุ่มอีกที
ได้ค่ะ
ไทยแวร์ไทยเหรอฮะ ไทยแวร์ไทย ทำไมถึงประชุมแคมเปญใหญ่ปีหน้าโดยที่ไม่มีผมครับ ได้ด้วยเหรอครับ
งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วดิฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ
ทำไมถึงไม่มีอะไรแล้วอะครับ เพราะไอ้ข่าวบ้าๆนั้นพี่กะจะตัดหางปล่อยวัดผมเลยเหรอครับ
คุณยังอยู่ระหว่างการสอบสวนอยู่ไม่ใช่เหรอ
เรื่องนั้นมันก็จบแล้วพี่ พี่ก็รู้ว่าผม อ๋อนี่ในสายตาของพี่ผมดูแย่ขนาดนั้นเลยใช่ไหมครับ คือกะจะไม่ใช้งานกันอีกแล้ว พี่จะไม่มีน้ำใจหน่อยเลยเหรอครับ
ผมว่าคุณกลับไปก่อนดีกว่าคุณการ สถานการณ์แบบนี้ ผมคงให้คุณร่วมงานด้วยไม่ได้หรอก
นี่ก็ลงโทษเหรอครับ แล้วน้องๆเป็นอะไรกันนะครับ เข้ามาทำไมไม่ไหว้ครับ หรือว่าไม่เคารพกันแล้ว
ลาก่อนค่ะพี่การ
จะเป็นคน ได้ ได้